มันจะหมดนะเนี่ย
ใช้น้ำมันอะไรครับหลวงพี่
น้ำมัน ดีเซล
ใช้ดีเซล
B7
อ๋อ
เดี๋ยวค่อยเติมใหม่
อันนี้ปั่นไฟเข้าไปที่ชาร์จใช่ไหมครับแทนโซลาร์เซลล์ที่
ใช่ใช่แดดไม่มี
แดดไม่มี
เดี๋ยวง้างก็เอาตัวนี้ขึ้น
หังวันทามิทาตุโย อา หังวันทามิสัพพโส พุทธ ธัมมสังฆปูเชมิ